นึกว่าไปได้ทางเมื่อกี้ <laughs> มันก็ไปได้แต่ไม่เคยไปไม่รู้เป็นไงอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ก็เลยวนรถกลับดีกว่า อันนี้ใช่หรือไม่ รู้สึกว่ามาไกลเกินไปแล้วมันต้องเลยแน่ๆเลยว่ะ เดี๋ยวจอดดูแมพดีกว่าหาที่จอดที่มันโอเคหน่อย อ่าตรงนี้แหละ อ่านี่ไง เจอแล้ว มันคือซอยนี้แต่ว่าเมื่อกี้ไม่เห็นป้าย มันไม่มีป้ายบอกจากฝั่งนู้นอ่ะต้องต้องมาจากฝั่ง ข้างหน้าอุ้ยหมาวิ่งตัดหน้า เออ เออตรงนี้อากาศเย็นๆนิดนึงนะเนี่ยน่าจะเพราะว่าต้นไม้เยอะ ลมเย็นเลยอ่ะ ตอนอยู่ถนนเส้นหลักเนี่ยโหร้อน แม่เสียดายลูกนี้เอา ดี เจ ไอ มาดีกว่าไม่น่าเอา GoPro มาเลย แล้วไม่คิดด้วยว่าจะมาตรงนี้ตอนแรกกะว่าแค่เอารถมา ขี่วนๆเฉยๆ พื้นก็โอเคนะ ยังถือว่าคมดี อ้าวตรงนี้ไงโถ่เอ้ยขับเลย อ่าฟาก เลยอีกแล้ว นั่นนั่นตรงนี้โอ้โหเลยอีกแล้ว กลับรถตรงไหนวะเนี่ย หาที่กลับรถก่อน โอ้แต่ว่าทางถูกใจ เอาขี่รถเล่นก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยกลับรถ <laughs> ไม่มีรถมาโอเค ปึ๊บ โหไม่เคยมาทางแจ่มมากเลยอะ เกือบเลยทางเข้า โอ้เอารถลงไปยังไงวะน่ะ ทางเข้าอยู่ตรงนู้น แต่ว่าแดดอะ ไม่ได้เอาแบตสำรองมาด้วยหวังว่าแบตจะพอนะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะ โอ้โอ้ อืม โอ้ย ไปเอารถมาทรมานแท้ๆ ร้อน เดี๋ยวไหนๆก็มาแล้วจัดสักแชะ โอเค เฮ้ยเอาตรงนี้อีกสักแชะหนึ่งดีกว่า GSX นี่จอดหันแฮนด์ไม่ได้ไม่เหมือน Hornet ต้องจอดแฮนด์ตรง